อีหยังก็
กูเอิ้นมึงคุณแม่
มึงอยากเอิ้นกูคุณแม็ก ก็ได้
มึงอยากได้บ่
โอเค
นางบีมาแล้ว
สาวต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายเต้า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 
เป็นหยังมึงซื้ออันนี้เป็นห้อนอยู่เมืองไทยหานี่
กระซัง ว่าแม่นมันเพลง
เอ๊ะมึงจับนมกู When she do ดาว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 
เอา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  เอา
ฟังคน อีหยัง
นี่เด้ เอ้า คารวะหัวโค้ยกันค่ะ
กะละว่าเด้อ
เฮ้ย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  เจ้า คารวะหัวโค้ย ผู้พัน ผ้าแดงนางอาย
เออมึงเต้นไรมือนี่ อีหยังอยู่บ็อกซิ่งเห็นไม่ได้ มึงเดากู Why you เดากู in the front of everyone เด้ หานี่ มึงเดาไร
โอ้ยบักสติ๊กมึงค่อยแข็งเหรอ
No มึงเต้นเจนซี่กูมีก้อยกูบ่เก่ง อีหยังกับหัวเจนซี่ กดกู เอามากดกู อันนี้เป็นโรแมนติก you have to กดกู
โรแมนติกแล้วเด้อบัดนี้ เอ้า มึงหักกูบ่ แม่บ่เห็นนะนี่ มาห้านี่มึงต้องเฮ็ดจังสิ มึงว่ากูเซ็กซี่บ่
เออเออเซ็กซี่ กับน้ำใหญ่เจนซี่ เอ้ย
เอาท่าเต้นเนาะ เอาท่าเต้นเนาะมาเจ้าเนาะ เอา กูฮอดแล้วบัดนี้มึงเพิ่งมาเปิดแอร์ให้กู
เอ๊ะอยู่ปุ่น เอ๊ะ ยังเป็นจังซี่
โอ้ยมึงส่งโกโก้ไปให้กูลืมกิน ต้องงอยหรอคอยอายต้องงอยหรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย อ่ะมาค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่ติดตามนางบีนะคะแม่เจ้าขาว เสือติดนี่ยังอ่ะ
นานกูบอกมึงเลย บ่กินอาหารกับสัวสีเกาอีห่านี่
โอ้ยเบิงมานังดากูบ่ให้กูกินอาหารกับเสือสีขาว
Yes, every time ไปกินอาหารกับนางบีมีสัวสีเกาสกปรกจังซี่
โอ้ยสติ๊ก มึงทำอะไรของกูบักภาค
เป็นหยังกูเกาจังซี่
มึงขาวแต่กูยังขาว
สีเกาหลาย
ก็บ่เป็นหยังฮะละดี หายกูขาวเนี่ย บักสติ๊กมา สติ๊กเขาจะไม่ชอบนะคะเวลาน้องบีใส่เสื้อผ้าสีขาวออกนอกบ้าน
No มึงสกปรกบ่ฮู้กินอะไร
เราแบบมีสเตย์
บ่ฮู้กินเกา
ใจบางเพื่อหนาต้องด้าน ไอ้สติ๊กพาน้องบีไป rooftop เนี่ย
มื้อนี้
โอ้
no กูเห็นยัง
ช่างกูไปด้วย
โอเค ไปกับผู้ใด
ไปผู้เดียวได้บ่
เออ กูปัวนางบีไป rooftop ปัวอยู่บ้าน
กูดีใจ
มึงไปเฮ็ดหยัง
ค่ะนั่งบี
อีปึก
อีหยัง
มึงไปเฮ็ดหยังอยู่ rooftop
เอา ไปผ่อนคลายไปรีแลกซ์
มีผู้กูบ่อยากผู้เบาไปเว้ากับเมียกู
บ่มีดอก
มี
อยู่ใส่ฮะนี่
อยู่กรุงเทพ
บ่มีผู้บ่าวดอก ผัวกูให้ปานหมา
มีผู้เบาไปเว้ากับมึง กูอยากมึงบอกมีผัวแล้วกับ you show your ring เด้
มื้อนี้กูบ่ใส่แหวนดอกบ่มีผู้ใดถามดอก
you ใส่เวน
บ่ใส่บ่ใส่
ใส่เวน
บ่ใส่บ่ใส่ ใจต้องกล้าหน้าต้องด้าน
ผู้เบาตาม ผู้เบาตามมึงมีผัวบ่ มึงบอกเออ
บ่
ไอโชว์เวนเด้
เป็นอย่างกูต้องไปบอกเขาเจ้าว่ากูมีผัวแล้ว
เป็นหยังมึงอยากโกหก
เอาบางเทื่อกูก็ต้องการความหีเขียวบ้างสิ
อย่าโกหกเฮ็ดบ่ดี
กูอย่าโกหกเฮ็ดบ่ด
อย่าโกหีกเฮ็ดบ่ดี
Sometimes I need to remind myself sometimes น่ะ sometimes กูก็อยาก
มึงอยากยัง
กูก็อยากเป็นคนหีเคียวบ้าง
เอ้ยกูเป็นคนเขียวด้วย
มึงก็ไปเป็น
ฮะ
แม่งนี่ที่ให้กู
โอเคมึงไปอยู่ rooftop อยู่ปุ่นกูไป rooftop
อยู่ rooftop
อยู่ซ้าย
นี่อยู่ข้างบนบ้านมึงนี่
บ่มีเอียงอยู่นี่ฮะ
บ่มีอย่างกระซังไม่อย่างมึงก็ถือขวดเหล้าขึ้นไปนั่งกินผู้เดียวเป็นอย่างชมจันทร์นะ
มึงไปเป็นฮีเขียวกูไปเป็น
เอาอีหลี สนใจ 3+3 กาแฟเลิศแห้งเลยบางอ่อนได้เลยค่ะอีหยัง
ก้อยเขียว มึงไปเป็นฮีเขียวกูไปเป็นก้อยเขียว
อ๋อ
เออก้อยบ้าน
แล้ว มีผัวมีการบอกว่า เวลาออกไปข้างนอกให้นางบีไปบอกผู้บ่าวว่า
ก้อยบ้านก้อยเก่งเด้
นางบีมีผัวแล้วให้ไปบอกสิไปบอกให้อย่างความหีเขียวมันก็ย่อมมีอยู่ในตัวผู้หญิงนั่นแหละสติ๊ก
เออ ฮีเขียวกับเฮเดียงกับผู้เบา
เว้ยออกไปข้างนอกแล้วปานนี่น่ะ
ฮะเฮเดียงกับผู้เบา
ส่ง
มึงมีผัวแล้วมึงบ่เซ็งกับผู้เบา
ก็สิเซิงกับมึงน้ำเซิงกับผู้บ่าวน้ำมันเป็นอย่างกระสาภาษีกัน
ฮะ
อิสโซลิดาซี่กัน
โอเคกูไปเซ็งกับผู้สาวด้วย
ไป
ขอบคุณเด้อ
เออ
เออ
เอาอีหลีค่ะ
มึงเฮ็ดบ่ดี
เฮ็ดอีหยังกูท่านเลยเฮ็ดอีหยังอยู่
มึงเฮ็ด จังซี่บ่ฮักกู มึงบ่ฮักกู
ก็มึงบอกว่าไปเฮ็ดได้มึงสิไปเฮ็ดคือกัน
โอเคมึงบ่ไปฝรั่งเศสกับกูกูไปผู้เดียว
ดี ดี
กูไปมีเมียน้อยอยู่ฝรั่งเศสกับบ่บอกมึงเลย
ไปไป ไปไปไอ้สติ๊กไป
ไปหนึ่งเดือนซึ่งกับเมียใหม่กลับมาอยู่นี่ซึ่งมึงเลย
กูให้มึงไป กูให้มึงไป3
ด้วย
เดือน
โอเค
เออ
มีสองสามเมียน้อยอยู่ฝรั่งเศส
เอ
กลับมาอยู่นี่บอกนางบีโอ้ที่รักมึง
อ
กูกินฮอดมึงหลาย
โอ้ กลับมาสิบอกว่า โอ้ที่รักกูคิดฮอดมึงหลายอะสัน
ๆกับมึงเป็นเมียว่าใหญ่กู
มึงสิให้กูเป็นเมีย
บ่เป็นเมียน้อยมึงเป็นเมียใหญ่
พาดวางแผน
มีเมียน้อยอยู่ฝรั่งเศสกับหนึ่งเมียใหญ่อยู่เมืองไทยเป็นนางบี
วางแผน วางแผนอยู่ต่อหน้ากูเลยสูบักสติก
ดีบ่
เออ ให้กูนางน้ำไอ้สติ๊กสิพากูไปข้างนอกบ่นี่
Yeah. Yeah.
You will take me outside or not?
No, I tell you I need to work.
โอ้ย baby baby should celebrate for the visa.
No, tomorrow มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ไป
โอเคมื้ออื่นบ่ไปบ่เป็นหยังมื้อนี้กูบ่ไปด้วย
<laughs> สติ๊กอ่ะ
Come on, I need to work. So let me go work then.
กูจ้างมึง
What?
กูเพย์มึง
No. กูบ่อยากตังค์มึงกูมีแล้ว
กูให้2 ล้าน
โอเค
กินโกโก้ค่ะมันเจ้าค่ะ
เอามา 2 ล้านก่อน
เอากูโอนให้ตอนนี้เลยก็ได้เด้ล่ะ
Transfer.
ได้อู้ส้นตีนมึงก็เป็นอย่างซี่สติก
Is my skin day is king?
ป๊าดสากมันเอาส้นตีนควย
<laughs>
เอาอีหลีค่ะ
มึงเลยมีสันตินควายมึงมีสันตินคือไก่หานี่
เฮ้ยอย่าหอมกูกูสิเอาแก้วทุบเอาเด้
ที่ไหนมึงมีนาคือมา มึงเห็นเย็น มึงเห็นคืออยากมึงอยากกัดกู
ติ๊กบักติ๊กกูสิทุบหน้ามึงเอา กูสิแตกโกโก้อยู่นี่กินโกโก้นังมีเด้อพระเจ้าเอ้ยตอนดึกๆจังสี่
เป็นยังมึงอันกูสันตินคือควาย
ก็ตีนมึงคู่ควยมึงเบิ่งแน่นี่มันสาก is so สาก this is your ส้นตีน is so สาก มึงเข้าใจบ่สากภาษาลาวน่ะ มันสากส้นตีนมึงสากค่ะ
สันตินบ่ซัก
มึงสากโพด
อันนี้บ่ซัก
เบิ่งแน่นี่ส้นตีนบ่สากว่า ซั่น
But you check YouTube you agency is hurt เด้
ก็มันสากเนาะมันรำคาญหงุดหงิดกูเว้ยเฮ้ย
Look อันนี้บ่ซักนั่นเห็นบ่
อิหยัง
อันนี้บ่ซัก
บ่สากแม่งจังใด
สักนิดหน่อย
กูไม่มาเป็นย่างเหยียบไฟน้ำห้อนลวก
อหย่างไฟ
เอาอีหลีค่ะ มันไม่มีการถามมันมีการเถียงนั่งมีว่าส้นตีนเจ้าของบ่สากแหมเยอะส้นตีนนี่โซสากในไอสติ๊กนี่
Because I do a lot of workout.
เบิ่งเนี่ย
Ay, come on. มึงตีกู
กูตีมึงแต่เหิงเว้าดีๆกูสิทุบหน้ามึง
มึงบิดส้นตีนกู
กูแรงนายยาสีหอมกูดูหลาย
กูดมคือหมา
เออ ก็คืออีหลีแหละ
เออกูมักหมา กูกินฮอตหมากู
กินโกโก้เด้อค่ะเด้อตอนนี้นังบีกินโกโก้เด้อค่ะคุณเจ้าค่ะ กินเข้าไปค่ะ ผู้ใดอยากจอยก็ต้องกิน ผู้ใดบ่อยากจอยก็นั่งเบิ่งผู้อื่นเขาจอย สติ๊กนี่ไหมบ้านเสร็จแล้วติดน้องบีบอแต่เอ้ยยังไม่ทันได้แล้วเหลือตกแต่งค่ะนางบีติดผ้าม่านติดวอลเปเปอร์นะคะ เขาเฮ็ดอยู่จ้ะ
What is the more
สอง สาม
อะ
มันก็บ่ได้มันบ่ได้แล้วง่ายๆเนาะบ้านนางบีมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
โมไฮควาย ชื่ออะไร
หันตะบาอย่าเฝ้านะคะ หันตะบาตั้งแต่วันที่16ถึง20เขาติดชั้นบนอยู่จ้ะยังบ่แล้ว <laughs> ยังบ่แล้วค่ะ ชั้นบนนะคะ ตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่21มือนี้ค่ะ จากมือแล้ว16 16 17 18 19 20 21 6มือแล้ว
ยังหกมือ
ชั้นบนยังไม่ทันได้เสร็จเลยค่ะมือเจ้าค่ะ เหลือชั้นล่าง เอากิน
Hello.
อีหยัง
How to call the โมไฮควายไฮมาไฮแมว
สัตวแพทย์
เออ
เว้าดู
สัตตปเตสัพปตะเหตุ
ว่าแม่นสัตว์ต่างประเทศ
เอียงมึงบอกกู
กูบอกมึงมาจังไหน
อีก
มันบ่แม่นสัตว์ต่างประเทศเด้
สะ
สัตวแพทย์
สัตวเป็ด
เออ
สัตวเป็ด
ฮะ
สัตวเป็ดสัตวเป็ด มึงอยากไปหาสัตวแพทย์
บอ
เฮ็ดฉันทิ้งกู
บอ โอ้ยเหรอ
กัดเล็บ
สัตวแพทย์
ตัดเล็บฉันทิ้งกู
เว้าดูสัตวแพทย์
อันนี้ กูมีเล็บน้อย อันใหม่สันดินเด้
สิบ่เล็บน้อยยังไดก็เบิ่งเนี่ยเป็นหยัง กลัวมึงสิได้นอนน่ะมึงนั่ง โจกแต่เล็บเจ้าของ
อีหยัง
อีหลี
What?
When you นอนน่ะ you ดิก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 จังซี่
No.
มึงอย่าสิมาเถียงกู
เบิ้ง is agency.
เออมึง because you soft to แกะออก
No, I bought ya เบิ้ง
มึงอย่าสิเว่าสติ๊กมึงสิเถียงมึงจะเถียงกูทำไมในเมื่อกูเห็น
เอ๊ะ and มึง
Why you เถียง me?
กูนอนมึง มักจับกอยกู
อะไรจะเป็นอย่างมันเกี่ยวอย่างจับคุยกับ
ติ๊ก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 
ดังเลาะสนตีนเจ้าของออกนั่น
ติ๊ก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 เจนซี
I think you hit on this บักหมา มึงอย่าสิไปจับ
There's no battery maybe.
บ่มีแบตเตอรี่บอกแบตเตอรี่ทางไหนมึงอะเฮ็ดของกู เอาลำโพงคือดับ
อย่างนี้ is connect.
But my ลำโพง is ดับ
Is ดับ
เออ
อิหยังดับ
ลำโพงกู บ่ฮู้
Unplug and plug it again.
I just turned it on.
How?
It will come back.
กดกู
กอดเห็นหยัง
กดกู
มื้อเจ้าฮู้บ่ผู้ใดยังไม่ทันได้ซื้อเนี่ยกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งโกโก้หนึ่งแถมหนึ่ง
เป็นอย่างหลังปอง เป็นจังซี่
คุณพี่สีซับน้องบีไปอยู่บ้านแล้วค่ะ22บ้านเลยเหรอว้าเจ๊น้องบียังอยู่คอนโด น้องบียังอยู่คอนโดคือเก่าจ้ะ
นานมาแล้ว
ยังอยู่คอนโดจ้ะ
What?
Baby,
What?
get the light. I will cook for you นะ คะ
Not yet.
Yes, but I will cook for you now because I will go out.
No.
ยังไง
มึงอยู่กับกู อีก2 ชั่วโมงกูเฮ็ดงานเสร็จแล้วกลับไปกับมึง
มึงไปเฮ็ดงานไปไปบ่ต้องไลฟ์สด
มึงอยากกูไปด้วย
แมน
But I not want come back late there because I ไปออกเหล้ามันไก่มื้ออื่น
I บ่ได้ออกกำลังกายเบิ่น
อืม
Tomorrow you not go exercise.
กูไป
บ่ได้บ่เป็น
อยากเก่งแฮงให้มึง
ก็บ่เป็นหยังมึงแข็งแรงแล้ว
อยากพองพองมึง
บ่ต้องปกป้องกู
อยากจับมึงเลยแฮงแฮง
กูปกป้องมึงก็ได้มึงบ่ต้องปกป้องกู
มึงบ่ปองปองกู
กูปกป้อง
คืออีหยังเฮ็ดคืออีหยัง
กูสิเฮ็ดคือหยังก็
คือลิงใหญ่
Wonder Woman นะแหม่
คือลิงใหญ่บ่
โอ้
I go get the light door.
ดี
ไป rooftop บ่
ไป rooftop ดอ
กับปัว
You want to eat or you want to go eat there?
No, I want to work.
But you say before you
No, because you're gonna back late and I not want that.
But you say you can go in 2 hours.
No, because it's late already.
It's not late. จากโมงนะคะ
I need to work.
ตอนนี้มุเจ้า
Come on, stop to go out.
ค่ะ ตอนนี้จากโมงแล้ว จีจังซี่แหละไอสติ๊กน่ะบ่เคยสิ พานางบี
You go out last night, so you not go out tonight.
ไอสติ๊กบ่เคยอยากสิพานางบีไปใส่ดอก It's different last night is with friend.
เจอมืออื่นกับกู
ไอสติ๊กก็เป็นจังซี่แหละมือเจ้าขา
กูบ่เอา
บ่เคยอยากสิพานางบีไปใส่ดอก
อยากอยู่กับเมียอยู่บ้านกู อยู่บ้านที่นอนเบิ่งหนังกับเซิง
เห็นบ่บักสติ๊กก็เป็นจังซี่แหละบ่เค
บ่มีอีหยังอยู่กรุงเทพ
ยอยากสิพานางบีไปพุ่นมาพี่ดอก
It's always the same thing. And กูบ่กินเหล้าด้วย
มึงบ่กินเหล้าก็บ่เป็นหยังซะนะกูไปกับหมู่
มึงบ่กินเหล้าด้วยอีห่านี่
กูกินแล้ว
นั่น กูบอกคุณหมอ
มึงสิบอกคุณหมอว่าจังได
เมียกูกินเหล้าแล้ว
คุณหมอคะบักสติ๊กเว้าเล่น
No บ่เว้าเล่นมึงบอก you say by yourself before. You say กูกินเหล้าแล้วอีห่า มึงบ่กินเหล้ามึงกินเหล้าเมื่อวาน
เบญจพรบอกว่าอะไร
คุณหมอด่ามึงแหละ
เบญจพรบอกว่า อยากมีวาสนาดีมีผัวฝรั่งเหมือนพี่บีบ้างบ่ได้เกี่ยวกับวาสนาเฮาต้องเฮ็ดโตเฮาให้ดีเฮาต้องเฮ็ดโตเฮาให้ดี เราเป็นยังไงเนื้อคู่เราก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะหนูอีหลีได้เอ้ยบ่อีหลี กินจุกินจุ
I will take you out in a Christmas day เด้
บ่ต้องกูไม่อยากไปวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสกูไม่อยู่กับมึงวันคริสต์มาสกูจะไปอยู่กับผัวน้อยวันคริสต์มาสกูจะไปอยู่กับผู้บ่าวกูจะไปหาสี่หาเซิงเป็นอย่างกูต้องมาสี่กับหัวค่อยจำเจคือมึงมึงจำไว้มึงจำคำกูไว้
มึงมีผัวน้อยห่านี่
อ๋อ
เป็นผู้ใด
เป็นไผกระสร้างมึงบ่ต้องฮู้
ชื่ออะไร บักเซนดาน
ซื้ออย่างกระสร้าง
บักเซนดาน
มึงอย่ามาด่า
เออผัวน้อยมึงเป็นบักเซนดาน
มึงอย่ามาเว้า
อืม
อยู่กับมึงมาทั้งปีสี่กูจักเทีย
นั่นกูมีเมียน้อยด้วยกับมึงบ่ฮู้
มีกับมีโรด
Every morning I tell you I go ออกเหล้ามันไก่เด้ You should think about this เด้
ก็ว่า อยู่ เออ
<laughs> มึงฮู้บ่
อืม
กูบอกกูไปออกเหล้ามันไก่ซื้อมือไป2-3ชั่วโมงไปเฮ็ดอิหยังหืม
มาหูแล้ว
มีเมียน้อย
อืม
นั่นนางบีบ่ฮู้
โซบีเดอร์ หักพ่อหักแม่จังสิ
เอ๊ะระวังอีกหนึ่งเดือนมึงไปหาแม่กูกับพ่อกูอีหานี่
ไปฮอดแม่มึงกูสิว่าจังซี่แหละแม่บักมึงแม่บักสติ๊กบ่ กูสิว่าจังซี่กูสิบอกกับแม่มึงจังซี่
No.
ลูกมึง กูสิว่าจังซี่ อีลิ
<laughs> ลูกมึง
โอ้
แอนอีหยังอีก
กูสิบอกว่า แม่บักติ๊ก ลูกมึง นิสัยบ่ดี สี่แต่กู กูสิไปบอกแม่มึงว่าจังซี่
อีหยังสิ
สี่แต่กู
What is mean?
ออลิเซิงมี
เออ
กูสิไปบอกจังซี่
อีกหนึ่งอาทิตย์กูไปหาแม่มึง
กูสิไปบอก ลูกมึง
เออโอเค
สี่กูจนหีบานกูสิไป
เออ เออกูไปหาแม่มึงอีกหนึ่งอาทิตย์
เมื่อมึงสิว่าจังไดกับแม่กูเอ้า
กูไปเฮ็ดเจนซี่
เฮ็ดจังไดเอ้า
มึง
เออ
มึงเป็นผู้ใด มึงเป็นแม่ลูกอีนอแตด เออ ลูกมึงซีกูไหล กับกูมีกอยแดงกับบ้าน กูเจนซี่กับแม่มึง
บอก
เออ ก็กูเป็นบวมแดงบ้านกับเจ็บมาก ลูกมึงสีไหลสีกูไหลสู้มือ หนึ่งมือสีสามสี่ตัว ก็กูบวมบวมโอ้ my god กูเจ็บเด้กูเหนียวกับเจ็บมาก กูใส่กางเกงเจ็บมาก ก็กูห้องไห้ไหล
บักฮา
เออ กูบอกเจนซี่กับแม่มึง
มึงตอแหล
แม่มักบ่
มึงตอแหล
แม่มักบ่กูบอกเจนซี่
มักเหรอ
บ่มักอยาก
ก็จักเหรอ
ยันแม่ตีกู ยันแม่มึงตีกู
บอกสักดีกว่า
บ่อยากแม่ตีกู
น้องบีใส่ครีมอีหยัง
กับรองเท้า
ใส่ครีมนั่งบีเองจ้ะไอ้ ใส่ครีมบีหรอก เอ้า อีหลีได้
กดกู
บ่ กูสิไปเว่ายังซี่แหละกับแม่มึงมึงทะเบิงรถ กินโกโก้หมดแล้ว
แม่กูบ่เข้าใจอีสานเด้
กูสิบอกภาษาฝรั่งเศส
มึงบ่เว้าฝรั่งเศส
กูสิเว้ากูสิเรียนเว้าประโยคที่กูต้องการที่สิบอกเท่านั้นประโยคอื่นกูสิบ่เว้า
มึงบอกอิหยังให้แม่กู
กูสิบอก Bonjour
เออสวัสดีครับ กับอีหยังอีก
ลูกเขาว่าอย่างไรภาษาฝรั่งเศส
Oh my god บ่ฮู้
ลูกมึง
บ่ฮู้
ว้าวลูกมึง
You use the translates easily.
Easier.
No. มึงบอกว่าจังซี่กับแม่กู
เอามึงลองเอาเบิ่งกูสิบอกว่า
มึงบอกกูสิมึงไลกับมีฮีบาน
เออมึงเอาเป็นภาษาฝรั่งเศสดูบอกว่าอย่างไร
บ่ฮู้
ว้าว มึงยังหูภาษาบ้านกูมึงก็ต้องบอกภาษาบ้านมึงให้กูหูนะ
กูลืมแล้ว
มึงสิมาลืมเร็วๆว้าว
กูไปกับอาจารย์ฝรั่งเศสอยู่นี่1 เดือนก่อน
ว้าวล่าสุดบักสติ๊กว่าภาษาฝรั่งเศสบ่รู้เรื่องเอา ไหม
My God ปากมึงเหม็นคือหมูยอ
นี่เด็กกูกินแหนมบักฮามึง
เนม
มึงสิมาว่าปากกูเหม็นบ่ได้เด้อสติ๊ก
คือหมูยอ
ใส่เบิ่งกูสิไปบอกกับผู้บ่าวอยู่
No เออไป <laughs> ไปบ่มีผู้ใดอยากคุยกับมึงบ่มีผู้ใดอยากสีมึงจังซี่
มึงก็บอก
Maybe มีผู้เบาเหล้าผู้เบาเมาอยากสีมึง
เออ
เออ
ผู้บ่าวคันกูไปกินเหล้าเนี่ยกูยืนอยู่จังซี่ผู้บ่าวก็สิไปผู้บ่าวสิไปหากูมือเจ้าขาผู้บ่าวไปหานางบีสิไปจังซี่จับจังซี่
Yeah, and you will see me around <laughs> there.
มึงสิไหม
And I will ตีผู้เบามึง
มึงสิมาตียังไงเอาสมมติว่านางบีเป็นผู้สาว
กูใส่
อันนี้เป็นนางบีอันนี้เป็นผู้บ่าวผู้บ่าวก็สิจังซี่
Yeah กูเฮ็ดจังซี่ด้วย
จังซี่
เออเอามากูเฮ็ด
มึงเฮ็ดจัง
อันนี้เป็นไอสติกอันนี้เป็นผู้สาว
โอเค
กูเฮ็ดจังซี่
มึงเฮ็ดจังซี่บ่ได้
เอออีหลี
เออกูกับผู้บ่าวคือกันแต่ว่าคันถามว่านางบีสิเฮ็ดจังไดกับผู้บ่าวกูสิจับไปจังซี่แล้วกูสิจับหัวโค้ยมันจังซี่เอา
จับกับไอเดียง
จับหัวโค้ยมันเห็นมันแข็ง
บ่แข็ง
มึงคือหู
กูฮู้มึงมีปากเหม็นจังซี่บ่มีผู้ใดมีก้อยแข็ง
มึงคือเว้าคือแท้
มึงกินหมูยอก่อนกับไปอยู่รูฟท็อป
บักก็จึงบ่ฮู้เรื่องอีหยังดอก
มาเร็วไปเฮ็ดงานก่อน
ไปเฮ็ดงานแล้วมึงสิไปกับกูบ่
อีก2-3 ชั่วโมงเออ
เอาไปกินเด้อพระเจ้าค่ะกาแฟ1แถม1โกโก้1แถม1ใครที่จะเอากี่ชุดนะคะพระเจ้าค่ะให้พิมพ์จำนวน1บวก1 2บวก2 3บวก3และตามด้วยชื่อสินค้าผู้ใดที่จะเอาโกโก้ก็พิมพ์แต่นางบีบอกกันนะคะว่านางบีอยากให้พระเจ้าสั่งซื้อไปให้มันคุ้มนะคะเนาะสั่งซื้อไปให้มันคุ้มค่ะอย่างเช่น3ชุดสั่งซื้อได้คนละไม่เกิน3ชุดนะคะใครที่จะเอา3ชุดก็เป็น3บวก3โกโก้น่ารักคุณติดตามตลอดคุณน้องต้นข้าวขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะเอานะคะคุณบอสแม่ย่าครูนฤชนนะคะหัวหล่อเจ้าหัวหล่ออีหยัง ให้พิมพ์ จำนวนที่คุณจะเอาจำนวนชุดนะคะ สมมติจะเอา1ชุดก็1บวก1กาแฟ2บวก2กาแฟหรือ3บวก3กาแฟ ถ้าจะเอาโกโก้ก็1บวก1โกโก้2บวก2โกโก้3บวก3โกโก้1บวก1ส้มจ่อย2บวก2ส้มจ่อย3บวก3ส้มจ่อย ว่าจะฟาดเนาะตัวแทนเนาะไม่ฟาดดีกว่าเอาเบาๆแบบนี้แหละ ของตอนนี้ก็บ่พอขาย ไลฟ์เบาๆแบบนี้นะคะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคาร วันนี้วันอังคาร กินข้าวกันหรือยังคะ กินข้าวกันไปแบตนางบีจะหมดแล้วค่ะมือเจ้าขา แต่นางบีเฮ็ดกับข้าวให้สติก่อน ผู้ใดจะเอาเท่าใดก็ต้องพิมพ์มา โกโก้ได้เลยค่ะ แซ่บ1บวก1โกโก้นะคะ ได้จ้ะ1บวก1กาแฟ1บวก1โกโก้ได้เลยค่ะ เลิศเลิศ กาแฟ1ห่อ250โกโก้1ห่อ290เบิ้งยี่ล่ะเอ้ยหัวสั่นบ่าไปเบิ้งละบ่ ครีม1ชุดแถม1ชุดไหมคะบ่จ้า อยากได้ครีม1แถม1เหรอ เดี๋ยววีคิดดูก่อน ต้องวีอาจจะไปเปิดให้ นะคะถ้ารอถ้าเกิดว่าทำได้ยังมีทำให้โอเคไหมคะ เนาะ แสดงว่าครีมใช้ดีแม่นบ่ดิครีมใช้ดีใช่ไหมคะ ครีมใช้ดีใช่ไหมนะคะ แบตเตอรี่นางบีหมดนะคะนางบีฝากไว้นะคะเด้อถ้าเกิดว่าดึกๆเผื่อนางบีมาอีกนะคะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวนางบีไปชาร์จแบตก่อนนะ ใครที่อยากได้สินค้าให้พิมพ์มา ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ